เกียรติครับขอความกรุณาสนใจผมหน่อยครับ ผมตัวเอกครับ นั่นน่ะตัวรอง มาหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญขึ้นด้านข้างให้หน่อย มาแบบไม่บอกล่วงหน้า คืออยากทราบมาว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อยากจะมาสนุกกับ Human Wave ไร้แอลกอฮอล์กับพวกเรา สักครู่นะครับ เวทีนี้ ไม่มีเรื่องสีมีแต่ความสนุกสนานโอเคไหม เวทีนี้ไม่พูดเรื่องอื่น พูดแต่ความสนุกโอเคไหม โอเค คืนนี้สนุกอย่างเดียว ใครเห็นชอบยกสองมือโบกแรงๆวันนี้ไม่คุยเรื่องอื่นคุยแต่ความสนุกขอต้อนรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ โอเคครับ เรียนขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเรียนคุณพิธาโดยต่อหน้าขอความขอความกรุณาคุณพิธาห้ามขโมยซีนผม โอเคเอาทั้งหมดยืนแถวกระดานเตรียมเราจะซ้อมคลื่นมนุษย์หนึ่งรอบก่อนวิธีการผมจะนับห้าถึงหนึ่งแล้วทั้งสายทั้งหน้าเวทีและหลังเวทีจะค่อยๆนั่งลงพอบอกนั่งลงเสร็จผมนับห้าถึงหนึ่งหน้าเวทีตรงนั้นคือหลังเวทีนะ พอผมนับห้าถึงหนึ่งหน้าเวทีจะกระโดด หน้าเวทีจะกระโดดหลังเวทีรอดูก่อน พอหน้าเวทีกระโดดเสร็จแล้วนั่งด้านหลังก็กระโดดแล้วนั่งกระโดดแล้วนั่งไปจนสุดสายพอสุดสายให้ท้ายสุดกระโดดซ้ำแล้วนั่งไล่กลับมาหน้าเวทีพอมาถึงหน้าเวที หลังเวทีที่นั่งรออยู่แล้วจะกระโดด พอหลังเวทีกระโดดแล้วนั่งกระโดดแล้วนั่งไล่ไปถึงเวทีโมโน บอกแล้วว่าอย่าขโมยซีนผม สมาธิแตก โอเค เอาฟังนะครับหลังพอหน้าเวทีส่งคลื่นมาหลังเวทีเนี่ยกระโดดแล้วนั่งไล่ไปเรื่อยๆไปจนถึงเวทีโมโน เวทีโมโนสุดหน้าเวทีโดดเสร็จก็จะกระโดดซ้ำมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งคลื่นมาที่หลังเวทีครบหนึ่งรอบเป็นการซ้อมก่อนโอเคไหมครับ ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ล่ะ ทั้งหมดเตรียม ครับ ทั้งหมดเตรียมขยับออกนิดหนึ่งได้ไหมครับผมจะต้องวิ่งไปวิ่งมา เกิดมาชาตินี้ยืนคู่กันไม่ได้หรอก เพราะไม่มีใครมองผมเลย ทั้งหมดเตรียมเราจะซ้อมคลื่นมนุษย์ นะครับไร้แอลกอฮอล์แห่งเดียวในประเทศไทยเป็นต้นแบบของประเทศไทยไปแล้วครับ เอาปรบมือแม่ เฮ้ พร้อมทั้งหมดเตรียมทั้งหน้าแล้วก็หลังเวที นั่งครับค่อยๆนั่ง ค่อยๆนั่งข้างบนเวทีก็จะนั่งด้วยน่ารักอะไรปานนั้น นั่งด้วยนั่งด้วย ด้านหลังนั่งเลยครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับท่านอย่าเพิ่งหนี คนไหนเล่นขอให้รวย คนไหนเล่นขอให้รวยเฮ้ คนไหนเล่นขอให้เจริญ คนไหนเล่นขอให้เฮงสุดๆพร้อมจะซ้อมหนึ่งรอบด้านหลังเจ้าหน้าที่ช่วยประสานพี่เลี้ยงประสานให้ค่อยๆนั่งด้านหน้าเวทีพร้อมเราจะซ้อมหนึ่งรอบผมนับห้าถึงหนึ่งกระโดดแล้วก็นั่งกระโดดแล้วก็นั่งพร้อมหรือยัง คนไทยทั้งประเทศพร้อมหรือยัง ซ้อมหนึ่งรอบเตรียมด้านหน้าเวทีพร้อมผมนับห้าถึงหนึ่งนะครับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งกระโดด นั่ง กระโดดนั่งเลยครับโอเค พอกระโดดนั่งทีเดียว อย่าโดดหลายครั้ง ขณะนี้ขึ้นไปด้านหลังแล้วครับ ครับหยุดเล่นน้ำครับมันจะมองไม่เห็นคลื่นครับ ด้านหลังเวทีเตรียมนะเดี๋ยวจะมานะ ฮะ อ๋อหลังเวทีก็ไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรอันนี้ซ้อม ตื่นตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ดีนะตรงนี้ก็ไปพร้อมนี่ก็ไปพร้อมแล้วกลับมาพร้อมกันก็ดีเหมือนกันนะ ลองดูก็ได้ ขึ้นส่งกลับมาได้เลย ถึงเวทีโมโนหรือยัง ถ้าถึงแล้ว กระโดดนั่งนะครับส่งคลื่นกลับมาให้ด้วยนะครับเวทีโมโน และถนนหน้าเมืองส่งคลื่นกลับมาให้หน่อย โอเค อย่าทำขายหน้าคุณพิธานะ พร้อมหรือยังส่งกลับมาแล้ว คลื่นกลับมาแล้วใช่ไหมครับ นะครับ
โอ้ยังไม่กลับมาถึงเลยอ่ะ
กำลังมา ฝั่งโมโนส่งมาแล้ว อ้าวดูฝั่งโมโนกับฝั่งหน้าเมืองใครจะมาถึงเวทีก่อนกันกลับมาแล้วเอาเฮดังๆ เอามั่วเลย เอาไปเป็นไรส่งไปใหม่อันนี้ถือว่าซ้อม แต่จริงๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราต้องรอเขากลับมา เราอย่าไปฝ่าคลื่น กลับมาไหม
ข้างหลังไม่ได้ยิน
กลับมาไหม
ข้างหลังไม่ได้ปิดเครื่องเสียง
เมื่อคืนน่ะฝั่งหลังเวทีไม่สำเร็จ คืนนี้ฝั่งหน้าเวทีไม่สำเร็จ เราหน้าแตกพอประกาศกลับมาแล้วคลื่นกลับมาแล้ว คลื่นกลับมาแล้วนั่งครับนั่งครับ
นั่งครับนั่งครับผม
คลื่นกลับมาแล้วเฮดังๆหน่อย คลื่นกลับมาเลยครับ
ไหนอ่ะ
กระโดดเฮกลับมาเลย นะครับ กระโดดกลับมาเลยครับ สองหนึ่งกระโดด นั่งกระโดดแล้วนั่งเลย กระโดดแล้วนั่งเลย ดูครับว่าคลื่นใครจะกลับมาเร็วกว่ากัน หลังเวทีไปถึงประตูเมืองแล้ว ข้างหน้าไปถึงไหน สุดยอดมาก สุดยอดมาก แล้วรอคลื่นกลับมา รอคลื่นกลับมา ใครจะกลับมาถึงก่อนพอกลับมาเสร็จหลังจากนั่งจะกระโดดซ้ำเพื่อจะส่งคลื่นกลับไปรอบที่สอง ตรงนี้ก็เหมือนกันพอคลื่นกลับมาจะกระโดดซ้ำเพื่อส่งคลื่นกลับไปรอบที่สองนะครับ
ขึ้นกลับมาแล้วครับ
เตรียมนะครับ ฝั่งหน้าเมืองกำลังกลับมาใช่ไหม ฝั่งหน้าเมืองกำลังกลับมาใช่ไหม ฝั่งโมโนกลับมาหรือยัง ฝั่งหน้าเมืองกลับมาแล้ว ฝั่งโมโนกลับมายัง กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ข้างหน้าเวทีเตรียมเฮดังๆเอ้ นั่ง นั่งหนึ่งสองสามกระโดด นั่ง โอเคนั่ง นะครับ เอ้ นั่ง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  หนึ่งสองสามกระโดด นั่งลงกระโดดแล้วนั่งโอเค อ่ะ เรารอดูนะครับ ตะกี้หน้าเวทีมาเร็วกว่านิดนึงเราดูรอบต่อไปว่าหลังเวทีจะเชือดหน้าเวทีไหม รอสักครู่ฝั่งละหนึ่งรอบแล้วนะครับฝั่งละหนึ่งรอบแล้ว เป็นการกำกับคลื่นที่เหนื่อยที่สุดในชีวิต เออ รอนะครับ ต่อไปฝั่งหน้าเมืองกำลังจะกลับมารอบที่สองรอดูฝั่งโมโนทุกคนนั่งไว้ก่อนครับท่านอีกแป๊บเดียวกราบขอบพระคุณที่ให้ความร่วมมือขอให้รวยให้สวยหน้าเวทีมาแล้วรอบที่สอง เย้ดังๆเย้ดังๆเย้ดังๆนั่งลงนั่งลง นับหนึ่งสองสามกระโดด นั่งลงนั่งลง ทางนี้ก็กลับมาแล้ว หลังเวทีกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เฮดังๆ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 นั่งรอบสุดท้ายหนึ่งนั่งลงนั่งลงหนึ่งสองสามกระโดด นั่ง
หลังเวทีไปแล้วนะครับนะ
โอเค โอ้ยเหนื่อย
งานมิตรภาพ นะแต่ว่าตอนนี้ด้านหน้าของทุกท่านเนี่ยนะครับ
เออ
ก็จะเป็น
รอดู
ถนนศรีจันทร์ครับมาแล้ว
รอบสุดท้ายครับ แล้วฝั่งนี้ก็รอบสุดท้าย เตรียมกลับมาแล้วครับหน้าเวทีกลับมาแล้วรอบสุดท้ายเฮดังๆเฮดังที่สุดในชีวิต เยี่ยม เยี่ยมเฮ้ ทั้งหมดยืน ข้างหลังยังข้างหลังยัง ข้างหลังยัง รอฟังข้างหลังเวทีนะรอฟังสุดท้าย เพราะมันยาวมากนะฮะหลังเวทีเนี่ยยาวไปถึงถนนมิตรภาพ ความยาวกว่าแปดร้อยเมตร นะ อ่า กำลังกลับมาเปล่า อะไรนะ อ๋อเอ้า ไม่เป็นไรส่งท้ายจากหน้าเวทีไปหลังเวทีเป็นรอบสุดท้าย นับหนึ่งสองสามโดด โดดแล้วยืนเลย ทั้งหมดใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ขอให้คนไทยทั้งประเทศจงรักกันประเทศไทยขอให้รุ่งเรืองขอให้ทุกคนมีความสุขรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไป